ทางด้านของฝ่ายปกครองก็เช่นกันค่ะ ได้มีการติดตามความพร้อมการคัดเลือกกองร้อยอาสาสมัครรักษาดินแดนดีเด่น ประจำปี 2558 ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะที่กองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอสุไหงโกลกที่ 6 ค่ะ นายสุเรนทร์ละใบกาเด่นนะคะพร้อมกับคณะได้เดินทางเข้าตรวจติดตามความพร้อมการคัดเลือกกองร้อยอาสาสมัคร ขออภัยค่ะกองร้อยอาสารักษาดินแดนดีเด่น จังหวัดนราธิวาสซึ่งโอกาสนี้นะคะได้มีการเดินตรวจเยี่ยมกองร้อย พร้อมกับแนะนำการปรับปรุงตามมาตรฐานกองร้อยดีเด่น โดยได้มีการพบปะให้โอวาทกับสมาชิกอาสารักษาดินแดนอำเภอสุไหงโกลกที่ 6 และตรวจเยี่ยมการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ชุดคุ้มครองตำบลปาเสมัดในโอกาสนี้ด้วยค่ะ